สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากรุงเก่าของเรากันบ้างครับ ไปชมเหรียญประสบการณ์นะครับของหลวงพ่อโก๊ะนะครับแห่งวัดเก้าห้องกันครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับนี่ครับเป็นเหรียญที่มีข่าวฮือฮานะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับที่มีเฮลิคอปเตอร์นะครับของกองทัพอากาศตกนะครับแล้วก็ผู้สวมใส่หลวงพ่อนะครับรุ่นนี้นะครับรอดตายอย่างปาฏิหาริย์นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อโก๊ะนะครับ ก็ จึงต้องรุ่นนี้จึงมีพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นเลิศอีกเหรียญหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับโดยเฉพาะจากการเดินทางและก็มีประสบการณ์มาแล้วนั่นเองครับนี่นะครับก็ปัจจุบันผู้นิยมสะสมพระเครื่อง จัดให้เป็นเหรียญ บางท่านเรียกว่าเหรียญไฮเทคนะครับแล้วก็ บล็อกแรกนะครับซึ่งท่านท่านเนี่ยครับก็ปัจจุบันเริ่มเป็นที่ ต้องการนะครับของผู้นิยมสะสมพระเครื่องโดยทั่วไปเลยนะครับเนื่องจากว่ามีจำนวนการสร้างน้อยนั่นเองครับครับ ก็ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็จัดสร้างนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ เนี่ยนะครับ เอ่อซึ่งสมัยนั้นนะถนนทางไม่ดีนะครับก็ชาวบ้านก็นิยมนะครับเอ่อใช้มอเตอร์ไซค์กันนะเพราะว่าเป็นพื้นที่กันดารนั่นเองครับไม่มีรถโดยสารครับเพื่อนๆนี่นะครับเอ่อ แม้แต่พระที่จะออกไปบิณฑบาตที่ถนนใหญ่นะครับก็ยังต้องเอ่อต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับนะครับโดยมี ศิษย์นะครับพาซ้อนมอเตอร์ไซค์ออกไปครับ นะครับเพื่อไปบิณฑบาตอย่างนี้ครับแล้วก็ในช่วงนั้นทางวัดก็มีภาระที่ยังสร้างอุโบสถไม่แล้วเสร็จครับ หลวงพ่อโก๊ะก็จึงตั้งใจทำเหรียญขึ้นมาเพื่อมอบให้กับผู้มาทำบุญสร้างอุโบสถครับนะครับสมทบทุนสร้างอุโบสถนั่นเองครับแล้วก็ท่านก็ได้บอกกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวัฒน์ทับเทียมเจือนะครับที่ตอนนั้นเป็นศิษย์ก้นกุฏิของท่านนะครับ นะครับว่าอยากทำเหรียญแปลกๆสักเหรียญหนึ่งนะครับนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวัฒน์ก็กระเซ้าว่าเอาแบบหลวงพ่อปานขี่โน่นขี่นี่เหรอท่านก็บอกว่าใช่ข้าจะขี่มอเตอร์ไซค์ครับนะครับแล้วก็ให้ผู้ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวัฒน์นะครับไปเอารถมอเตอร์ไซค์ ยามาฮ่าเบลครับแปดสิบนะครับมานะครับแล้วเอากล้องมาถ่ายตั้งขาตั้งแล้วก็ให้ท่านนั่งนะครับหลวงพ่อโก๊ะนั่งที่รถไฟพอกดชัตเตอร์ให้ถ่ายเองนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวัฒน์ก็วิ่งไปนั่งที่คนขับ ครับนะครับก็ได้รุ่นรูปรุ่นนี้ออกมาครับรุ่นแรกเขาบอกว่าทำเพียงประมาณห้าร้อยเหรียญนะครับนะครับว่ากันว่าประมาณห้าร้อยเหรียญครับเพื่อนๆนะครับก็เป็นเหรียญทองแดงนะครับทรงวงรีแนวตั้งนะครับนะครับขนาด สองจุดสี่ เซนคูณ สามจุดหก เซนนะครับความสูง สามจุดหก เซนนะครับ มีหูในตัวนะครับแล้วก็หนาประมาณสองมิลครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์หันไปทางขวาครับนี่ครับ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งครับในปีสามสิบห้าครับก็ท่านก็สร้างขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งครับ นะครับรุ่นแรกก็เรียกว่าเหรียญขาไปนะครับรุ่นปีสามห้าก็เรียกว่าเหรียญขากลับนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับโดยวันนี้มอเตอร์ไซค์ก็หันไปทางซ้ายครับทีนี้คนขับก็จะเป็นพี่สมนึกครับนะครับซึ่งเป็นคนขับตัวจริงของท่านนะครับที่ไปไปไหนมาไหนกับหลวงพ่อประจำนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นที่มาของเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆนะครับหลวงพ่อโก๊ะเนี่ยครับก็ท่านเป็น เขาว่ากันเป็นท่านเป็น คนจังหวัดตากนะครับนะมาเป็นเจ้าอาวาสของวัดเก้าห้อง นะครับแล้วก็ท่านครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อโบนะครับวัดโคกหิรันนะครับเจ้าตำรับน้ำมนต์เดือดเมืองกรุงเก่านั่นเองนะครับแล้วก็ท่านยังเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อแปลกวัดโบสถ์อำเภอบางบานด้วยครับนี่ครับว่ากันว่าท่านเกิดราวปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็มามรณภาพราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับเหรียญรุ่นนี้ปัจจุบันมีเจออยู่ทั้งหมดสี่บล็อกครับบล็อกแรกทันท่านนะครับ นี่นะครับบล็อกอื่นๆก็ทางวัดจัดสร้างนะครับออกมาเรื่อยๆครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับวันนี้ก็เลยเอามาให้ชมทั้งสี่บล็อกเลยครับเพื่อนๆท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้นะครับนะครับ นะครับอยากรู้รายละเอียดต่างๆนะครับก็มาเทียบกับเหรียญที่ผมจะนำเสนอให้ท่านดูนะครับนี่นะครับ อ่าเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกครับเพื่อนๆนี่นะครับ จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับนี่นะครับ นี่ครับเป็นรูปของหลวงพ่อโก๊ะนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า เบลแปดสิบนะครับด้านหน้าเป็นรูปผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวัฒน์นะครับนี่นะครับเป็นโชเฟอร์จำเป็นนะครับนี่ครับนี่ครับ ละเอียดตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญปั๊มนะครับด้านหน้าก็เป็นขึ้นรูปด้วยมือนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดนะครับก็มีข้อความว่าหลวงพ่อสุมนนะสุมโนนะครับนี่นะครับวงเล็บว่าโกะนะครับอายุแปดสิบสี่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับ วัดเก้าห้องครับนี่นะครับตรงกลางก็เป็นรูปนั่งมอเตอร์ไซค์นะครับไปหันไปทางขวานะครับเพื่อนๆนี่ครับมีหูห่วงในตัวนะครับนี่ครับ ครับด้านหลังก็มีข้อความว่ารุ่นพิเศษครับพศสองห้าสามสี่ครับนี่นะครับ แล้วก็มีอักขระยันต์ขอมตรงกลางนะครับ ข้างล่างก็มีข้อความว่าที่ระลึกปฏิสังขรณ์นะครับสังขรณ์อุโบสถครับนี่ครับ นี่ครับ อ่ะตัวอักขระยันต์นะครับก็มีอ่านได้ว่านะครับ ตัวบนกรอบนอกนะครับกรอบนอกที่เป็นสี่มุมนะครับอ่านได้ว่านะนะครับมะ พะทะนะครับส่วนตรงกลางซึ่งเป็นแบ่งเป็นเก้าตัวนี่นะครับ มันต้องอ่าน ต้องอ่านเป็นจังหวะนะครับถึงจะอ่านรู้เรื่องนะครับนี่นะครับตรงนี้คืออะนะครับสังนะครับวินะครับสุนะครับโลครับปุครับสะครับพุพะครับอ่านว่าอะสังวิสุโลปุสะพุพะนั่นเองนะครับก็เป็นนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นอักขระยันต์ของท่านครับเพื่อนๆนะครับลักษณะเหรียญเป็นเหรียญปั๊มครับด้านหน้าขึ้นรูปด้วยมือนะคมชัดนะครับ นะครับเส้นซ้อนต่างๆคมชัดโดยเฉพาะเป็นบล็อกแรกด้วยนะครับนี่นะครับบล็อกแรกบล็อกบล็อกที่หนึ่งนะครับก็ รายละเอียดต่างๆค่อนข้างคมชัดนะครับด้านหลัง ขึ้น ใช้วิธีการกัดกดนะครับใช้กัดกดนะครับนี่ครับตัวหนังสือแบบกัดกดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะเหรียญตึงเรียบนะครับตึงเรียบ มีเห็นแรงกระแทกมีร่องรอยการกระแทกเหรียญให้เห็นนะครับนี่นะครับ นี่นะครับกัดกดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูลักษณะตัวตัดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับตัวตัดเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับหยาบๆนะครับตัดไม่ขาดนะครับ ตัดหยาบๆไม่ค่อยคมนะครับตัวตัดไม่ค่อยคมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับลักษณะ รูเจาะ หูรูห่วงนะครับเจาะไม่เต็มนะครับเห็นบ่าอยู่ภายในนะครับเพื่อนๆเห็นบ่าอยู่ภายในนะครับนี่นะครับ นี่ครับ รายละเอียดต่างๆคมชัดนะครับดูใบหน้าของท่านสักนิดนึงครับนี่ครับ ภาพซูมค่อนข้างไกลนะครับรายละเอียดอ่าก็ ก็เห็นได้ไม่เยอะนะครับรายละเอียดใบหน้าของท่านนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ รุ่น รุ่นนี้จุดสังเกตก็คือตรงล้อครับใต้ล้อก็จะมีเงาล้ออยู่ครับเห็นไหมครับเป็นเส้นซ้อนนะครับ ทั้งล้อด้านหน้าและล้อด้านหลังนะครับนี่ล้อด้านหลังก็เห็นเส้นซ้อนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเส้นซ้อนนะครับเส้นนี้นะครับเส้นนี้เส้นนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้าก็เห็นเห็นใช่ไหมครับเพื่อนๆ เส้นซ้อนนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเส้นซ้อนนะครับวิ่งอย่างนี้มาเลยนะครับนี่ครับวิ่งเส้นซ้อนนะครับนี่นะครับเส้นซ้อน เห็นรายละเอียดของ มันมีก็เส้นเกินนี่ครับเส้นซี่ล้อทะลุล้อมาเลยนะครับนี่ก็มีให้เห็นนะครับนี่ครับตรงนี้ก็มีให้เห็นบล็อกแรกจะคมชัดนะครับเพื่อนๆนะครับบล็อกสองบล็อกสามนะครับบล็อกอื่นๆก็ความคมชัดก็จะลดลงมาหน่อยหนึ่งนะครับนะครับเพราะว่าเอาบล็อกแรกมาทำนั่นเองครับนี่นะครับ นี่ครับ จุดสังเกตตัวคือสระหนังตัวสระอุครับจะเป็นแบบโค้งๆนะครับตวัดปลายจะมาด้านหน้านิดๆนะครับนี่นะครับทั้งสามตัวนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ รูเจาะจะเล็กๆนะครับบล็อกแรกนะครับนี่ครับตรงนี้บ่าก็จะวิ่งอ่าขอบเหรียญก็วิ่งลู่มาที่หูเหรียญเลยนะขอบเหรียญก็วิ่งลู่ขึ้นมาเลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ เพื่อนๆจะดูตรงเนี่ยฮะด้านหลังเป็น ตัวหนังสืออะไรต่างๆนี่ใช้วิธีกัดกดนะครับนี่ครับก็จะเห็นร่องรอยกัดกดมาก็จะมี รอยผดนะครับนี่นะครับเกิดขึ้นนะครับน่าจะเป็นช่างเขาทำพลาดนะครับนี่ครับมีเกิดรอยผดขึ้นมาที่พื้นเหรียญครับนี่ครับตรงนี้ก็มีนิดๆครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่เขาใช้มองกันนะครับนี่ครับ ก็คือมีเส้นขนแมวครับเพื่อนๆเส้นขนแมว นี่ครับเส้นขนแมวบริเวณนี้ครับเนี่ยเส้นวิ่งอย่างนี้ครับ นี่นะครับวิ่งวิ่งวิ่งยางเนี่ยทะลุมาตรงนี้ครับ มาที่สระอึนะครับจากขอบเหรียญเนี่ยครับนี่ครับ นะครับขอบเหรียญเรียบนะครับดู ร่องรอยตัวเหยียบเหรียญด้านข้างนะครับมีให้เห็นนิดๆนะครับมีร่องรอยตัวเหยียบเหรียญด้านข้างนะครับลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับตัวเหยียบเหรียญนะครับไม่ค่อยคมนะล็อตนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็ลักษณะการปิ้นนะครับลักษณะการปิ้นของเหรียญนะครับมีให้เห็นนะครับนี่ครับ นี่นะครับลักษณะการปิ้นของเหรียญนะครับ ครับแล้วก็แล้วก็ ลักษณะการปิ้นของรูเจาะนะครับนี่ครับ นี่ครับตัวเหรียญเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกครับเพื่อนๆนี่ครับ ท่านใดมีก็ลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ดูจะสังเกตว่าตัวตัวมอไซค์เนี่ยจะละเอียดจะค่อนข้างเยอะมากนะครับสำหรับบล็อกแรกนะครับ นะครับบล็อกสองบล็อกสามบล็อกสี่ก็ละเอียดรู้เหมือนเหมือนเหมือนรู้สึกว่าจะลดลงมาเรื่อยๆครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ เส้นจีริ้วจีวรนี่คมๆเลยนะครับเส้นนี้ก็คมๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ แขนขานะครับคมชัดนะครับท่อเธออะไรคมชัดแนวของล้อเรืออะไรคมชัดนะครับนี่ครับบางคงบางโคนนะครับ ดูราวกับมีชีวิตเลยครับเขาเขาเขาเลยเรียกกันว่าเหรียญไฮเทคครับนี่นะครับแปลกครับไม่เหมือนใครครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านแล้วก็ไม่เหมือนใครเลยในเมืองไทยครับนี่ครับ เนี่ย ก็มาดูเหรียญบล็อกที่สองกันครับนี่ครับบล็อกสองครับก็ ผมดูแล้วน่าจะเอาบล็อกแรกนั้นมาทำนะครับเพื่อนๆนะฮะบล็อกบล็อกแรกมาทำนะครับ นี่ครับ รายละเอียดหน้าหลังคล้ายกันเลยครับแต่ว่าความคมชัดสู้บล็อกแรกไม่ได้ครับเพื่อนๆนี่ครับเหมือนกันเลยครับนี่ครับ แตกต่างกันอย่างเดียวคือรูเจาะมันจะใหญ่กว่าครับเพื่อนๆเมื่อกี้รูเจาะเล็กใช่ไหมครับหัวนี้รูเจาะใหญ่แล้วก็ตรงนี้มันจะมีเป็นบ่าขึ้นมาครับ จากของเดิมมันเหรียญมันจะค่อยลู่ลู่เข้าไปที่หูใช่ไหมครับตรงนี้มันมีทำขยักเป็นบ่าขึ้นมาก่อนนะครับแล้ววิ่งมามาที่ขอบหูหูเหรียญตรงนี้ครับ นี่ครับสังเกตนะครับนี่ครับขอบบล็อกแรกครับเห็นไหมครับ ต่างกันนะครับบล็อกสองกับบล็อกแรกครับนี่ครับรูเจาะก็ต่างกันนะครับเนี่ย ตัวตัดต่างกันนั่นเองนะครับนะครับรายละเอียดอื่นๆเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆนี่ครับตรงมีผดขึ้นเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครับนี่ครับผดขึ้นนะครับ เส้นขนแมวตรงนี้ก็มีให้เห็นนะครับนี่ครับวิ่งมานี่นะครับมีผดตรงนี้นิดนึงก็มีนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ดูลักษณะตัวตัดครับ นี่ครับตัวตัดบล็อกสองนะครับตัวตัดนะครับ นี่ครับตัวตัดบล็อกสองครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับตัดไม่ขาดนะครับตัดไม่ขาดสไตล์ยังตัดไม่ขาดนะครับ นี่นะครับบล็อกสองครับ โอเคครับเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวมาดูบล็อกสามกันต่อครับนี่ครับผมท่านใดมีก็เอามาดูนะครับลองดูว่าของท่านเป็นบล็อกอะไรนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่เป็นบล็อกสามครับเพื่อนๆ ครับ รายละเอียดต่างๆก็แบบเดียวกันหมดเลยนะครับทั้งหน้าและหลังครับ นี่ด้านหลังก็บล็อกเดียวกันเลยครับด้านหลังเป็นแบบบล็อกเดียวกันนะครับแต่ว่าความคมชัดก็ลดลงมาเรื่อยๆครับ นี่ครับบาร์ก็คล้ายๆกับบล็อกสองนะครับรูเจาะขนาดใกล้เคียงบล็อกสองนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ ผดละเอียดผดอะไรต่างๆก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ผดบริเวณนี้ก็มีนะครับนี่นะครับเส้น ขนแมวนี่ครับวิ่งมาก็มีเหมือนกันนะครับมีเหมือนกัน เดี๋ยวลดความคมชัดลงมานิดนึงนะครับ นะเป็นบล็อกสามนะครับตรงนี้ก็มีนิดๆนะครับเส้นผดบริเวณนี้นะครับ ครับ ตัวหนังสือก็เริ่มยืดนะครับตัวหนังสือเริ่มยืด นี่ครับ อ่าส่วนด้านหน้าของบล็อกสามเนี่ย มันจะไม่มีวงล้อไม่มีเส้นเงาล้อครับบล็อกหนึ่งบล็อกสองเงาล้อมีนะครับเงาล้อมีแต่บล็อกสามไม่มีแล้วครับเพื่อนๆละเอียดของตัว มอเตอร์ไซค์ก็ลดน้อยลงไปนะครับลดน้อยลงไปนี่นะครับ ตัวที่สังเกตก็คือว่าสระอุจะเป็นแบบตรงๆครับทั้งสามตัวครับ บล็อกหนึ่งสองสระอุโค้งๆนะครับเพื่อนๆนะครับบล็อกสามสระอุตรงครับนี่ครับ นี่นะครับ มาดูตัวตัดกันครับนี่ครับ นี่นะครับตัวตัดนะครับ เราตัดไม่ค่อยขาดนะครับก็ยังไม่ค่อยคมนะครับตัวตัดเหมือนกันนะครับ นี่นะครับตัวตัดนะครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบตัวตัดบล็อกสามกับบล็อกสองกันนะครับนี่ของบล็อกสองนะครับบล็อกสองอยู่บนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เห็นว่าคล้ายๆกันเลยนะครับตัวตัดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับตัวตัด นี่นะครับ นี่นะครับตัวตัดนะครับบล็อกสองกับบล็อกสามครับเพื่อนๆ นี่นะครับ คล้ายๆกันนะครับบล็อกสองกับสามนะครับ นี่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เหรียญเป็นแบบเหรียญปั๊มนะครับที่เจอก็เป็นทองแดงลมมันปูนะครับลมมันปูหมดเลยนะครับเพื่อนๆลมบางๆน่าจะเป็นลมร้อนนะครับลมร้อนนะครับ นี่ครับ จุดต่างก็คือถ้าเป็นบล็อกสองสระอุนะครับสระอุ นี่ครับสระอุจะโค้งๆนะครับบล็อกสองอยู่บนนะครับบล็อกสามเนี่ยสระอุจะตรงๆนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับต่างกันนะครับบล็อกสองก็ยังเห็น เงาล้ออยู่นะครับบล็อกสองนะครับเงาล้อยังเห็นอยู่นะครับนี่ครับมีเงาล้อเห็นนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับเงาล้อส่วนบล็อกสามไม่มีแล้วนะครับเงาล้อไม่เห็นแล้วครับ แล้วก็ละเอียดความคมชัดละเอียดต่างๆของรถ ก็บล็อกสองจะละเอียดกว่านะครับละเอียดกว่าภาพรวมจะละเอียดกว่านะครับบล็อกสองละเอียดกว่าครับ นี่ครับเส้นริ้วจีวงซีบอลนะครับบล็อกสองละเอียดกว่าครับนะครับ นะรายละเอียดหลวงพ่อนะครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวัฒน์บล็อกสองละเอียดกว่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอ่าโอเคครับเพื่อนๆแล้วก็มาดูอีกบล็อกหนึ่งครับเป็นบล็อกสุดท้ายปัจจุบันบล็อกนี้เจอเยอะมากครับเพื่อนๆนะครับเป็นบล็อกสี่ครับบล็อกสี่หรือบางท่านเรียกว่าบล็อกท่อจุดครับท่อจุดก็คือตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมันจะมีจุดอยู่ตรงปลายท่อนะครับจุดออกมาข้างนอกเลยนะครับลอยๆอยู่เนี่ยครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นบล็อกท่อจุดครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัวสระอุตรงๆนะครับเพื่อนๆนี่สระอุตรงๆรายละเอียดอื่นๆเหมือนกันครับเหมือนกันหมดเลยนะครับเหมือนกันหมดเลย นะครับ ข้อความอะไรต่างๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าสังเกตอีกตัวก็คือแนวแขนบนกับล่างเนี่ยจะกว้างหน่อยหน่อยครับเพื่อนๆแนวแขนบนบนกับล่างครับถ้าเทียบกับบล็อกสามนะครับ นี่นะครับแขนแขนบนกับล่างเนี่ยจะชิดเห็นไหมครับบล็อกสามแขนบนล่างชิดบล็อกสี่ห่างครับเห็นไหมครับอีกตัวคือบล็อกสี่นะครับ ตรง เอ่อตรงไฟหน้านะครับบล็อกบล็อกบล็อกสามบล็อกหนึ่งถึงสามเนี่ยไฟหน้าจะตันๆครับบล็อกสี่จะเป็นเส้นคู่ครับเส้นคู่ครับเส้นคู่ เส้นหน้านะครับเส้นหน้าจะจางๆนะครับจางๆหน่อยแล้วก็มีเส้นหลังครับเป็นเส้นคู่อย่างเงี้ยครับตรงกลางกวงๆครับนี่ครับต่างกันตรงนี้นิดนึงครับนี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ เอ่อ ผลนี้บล็อกหนึ่งเอ่อบล็อกสี่รูเจาะใกล้เคียงกับบล็อกหนึ่งครับมีบ่าอยู่ข้างในครับเพื่อนๆนี่ครับ เห็นไหมครับ เหรียญตึงเรียบนะครับเหรียญตึงเรียบ นี่นะครับ นี่ครับแล้วก็บล็อกสี่อีกอย่างก็คือว่า ผดจะหายไปหมดเลยครับเหมือนว่าทำบล็อกขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อนๆแต่ว่าละเอียดเหมือนเหมือนกันรายละเอียดต่างๆเหมือนกันเลยครับผดผดไม่มีเลยครับน่าจะทำบล็อกขึ้นมาใหม่นะครับตรงเนี้ย ไอตัวตัวที่ ไอวงกลมบริเวณนี้จะเล็กกว่าครับบล็อกหนึ่งถึงสามครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ดูลักษณะการปิ้นนะครับตัวเหยียบเหรียญนะครับมีให้เห็นนะครับ นะครับการปิ้นตัวเหยียบเหรียญนะครับ นะครับ นะฮะ หูเจาะนะครับหูเจาะนี่นะครับ มาดูที่ รอยตัดครับตัวตัดด้านข้างครับเพื่อนๆนี่ครับตัวตัดด้านข้างนี่นะครับ นี่นะครับ เห็นนะครับตัวตัดด้านข้างนะครับ ลักษณะการปิ้นนะครับนี่ครับการปิ้น ผิวตึงเรียบนะครับตึงเรียบไม่มีบวมนะครับ เอามาเทียบตัวตัดกันบ้างครับตัวตัดกับบล็อกสามนะครับ บล็อกสาม นี่ครับบล็อกสามอยู่บนนะครับเพื่อนๆนี่ตัวตัดนะครับลักษณะตัวตัด นี่ครับตัวตัดนะครับตัวตัด นี่ครับผมเป็นบล็อกสี่ครับนี่นะครับบล็อกสี่นะครับ เอ่อ เป็นบล็อกท่อจุดนะครับเพื่อนๆท่อจุดนะครับท่อจุดนะครับบล็อกด้านหลังเอ่อแกะพิมพ์ขึ้นใหม่ครับนี่นะครับแกะพิมพ์ขึ้นใหม่ นะครับแต่ว่าก็ใช้วิธีกัดกดเหมือนเดิมนะครับกัดกดเหมือนเดิมนี่ครับนี่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้ก็ลองมาเปรียบเทียบกันนะครับในนี่นะครับ เหรียญไฮเทคนะครับเหรียญประสบการณ์ของหลวงพ่อโก๊ะวัดเก้าห้องนะครับซึ่งหลายๆท่านก็รู้จักหลวงพ่อโก๊ะก็จากเหรียญรุ่นนี้แหละครับเพื่อนๆนี่นะครับ เป็นเหรียญขาไปนะครับจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับเหรียญบล็อกประสบการณ์ที่ฮอตกนะฮะแล้วก็ผู้ที่ เอาติดเหรียญของท่านไปด้วยไปบูชารอดชีวิตราวปาฏิหาริย์ครับเพื่อนๆวันนี้มีมาให้ชมทั้งสี่บล็อกเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองมาเปรียบเทียบพิจารณาดูนะครับเพื่อนๆนี่นะครับโอเคครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็กดปุ่มแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรับชมรายการใหม่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ